สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ได้ กล้องวิดีโอ 8 มานะครับ แต่จอไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แต่ผมจะต่อออกทีวีแล้วก็ลองดูนะครับ อันนี้ผมเสียบ ช่องสัญญาณเป็น S Video นะครับ แล้วก็เอาม้วนใส่เข้าไปแล้วนะครับ เป็น Sony Video 8 นะครับ เปิดเครื่องติดด้วยนะครับ เปิดเครื่องติดนะครับ Sony Video 8 นะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นรุ่น อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูชื่อรุ่นมันก่อนนะครับ ว่ารุ่นอะไร Handycam วีดีโอ 8 นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ สมัยก่อนนี้น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ ผมจะกดปุ่ม play นะครับ play ปึ๊บ มีสัญลักษณ์เล่นด้วยนะครับ นี่มีสัญลักษณ์ play นี่ครับ เป็นภาพมาครับ เป็นภาพออกทีวีมานะครับ เป็นภาพ เก่าแก่นะครับ สมัยก่อนนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะถ่ายไว้นะครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ เป็น player ได้นะครับ แต่ถ่ายผมไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ผมลอง ดูแต่ว่าก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าต่อสัญญาณภาพออกมานี่ออกเลยนะครับ ผมใช้สาย S Video นะครับ สาย S Video นะครับนำสัญญาณมาเข้าทีวีนะครับ S Video เข้าทีวีออกมา ลองกดปุ่ม play เล่นด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับที่ไหนก็ไม่รู้แหละครับนี่ ครับ ม้วนเทปนี่เก่าทีเดียวนะครับ เก่ากึกเลยมันก็จะเป็นเหมือนกับคุณภาพมันก็จะ เลือนเลือนลางไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเก่าครับ เป็นวิดีโอ 8 นะครับ คุณผู้ชมครับ Sony วิดีโอ 8เขาเรียกว่า Hi8 เลยนะครับ คุณผู้ชมมันเขียนว่า Hi8 เลยนะครับ นี่นะครับ Video Camera Recorder Hi8 นะครับ Hi8 นะครับ ผม ถอดแบตเตอรี่ออกวางไว้ตรงโน้นนะครับ แล้วก็ใช้เสียบไฟเลยนะครับ เสียบไฟตรงเลย ก็เล่นได้นะครับ player เป็น play ได้นะเป็น player นี่ครับ มันมีม้วนติดมานะครับ ผมก็เลยลองเล่นม้วนที่ติดมาซะเลยนะครับ มีม้วนอยู่ในกล้องนะครับ คุณผู้ชมครับ ของเก่าเก็บหายากนะครับ คุณผู้ชมครับ แม่ ติดตามช่อง Sisaket Channel นี่ได้เห็นของ เก่าเก็บของแปลกๆเยอะเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ของรุ่นนี้รุ่นเก่านะครับ Sony Video Hi8 นะครับ คุณผู้ชมครับ จอเสียแล้วนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับจอจะมีรอยด่างๆอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเราใช้สายสัญญาณต่อออกทีวีแบบนี้ก็โอเคนะครับ ท่านใดมีม้วนอยู่ก็ เอาไปเป็น player ได้นะครับ วันนี้ Sisaket Channel ครับรีวิวให้ดูครับ รีวิวกล้องวิดีโอ 8 ครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ ถ้าไม่นับจอเสียนี่ถือว่าสวยนะครับ Handycam นะครับวิดีโอ 8 ถ้าไม่นับจอมันเสียเนี่ยครับ จอมันเป็นรอยนี่ผมว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่นับเรื่องจอเสียเนี่ย ผมว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้ หายากด้วยนะครับ เป็นของเก่าเก็บ หายากนะครับ รุ่นนี้ สมัยก่อนเนี่ยน่าจะหลายหมื่นนะครับตัวนี้ ซึ่งผมยุคนั้นผมเกิดไม่ทันเกิดทันแต่ว่าผม ไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นเด็กๆอยู่ นี่ครับดูครับผมต่อสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณเป็น S Video นะครับ ต่อ S Video จากตรงนี้แหละครับ นี่ครับนำสัญญาณ S Video ต่อจากกล้องนะครับเป็นกล้องวิดีโอ Hi8 นะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาตรงนี้ครับนี่ครับ ผมจะเล่นมันไว้แบบนี้แหละครับให้มันล้างหัวไปในตัวนะครับเปิดเล่นเลยเนื่องจากว่า ถ้าเครื่องไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันน่าจะหัวมันน่าจะแบบไม่ดีแล้วมันจะสกปรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้เปิดเล่นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ กล้องวิดีโอ Hi8 นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ Sisaket Channel ครับนี่ครับต่อให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมลอง stop ดูนะครับ stop ปุ่มนี้นะครับนี่ปุ่ม stop ปึ๊บนี่ผม stop นะครับ แล้วกด play อีกรอบหนึ่งกดเล่นอีก ปึ๊บนี่ครับ กดเล่นก็เล่นนะครับ แม่ก็แสดงว่ามันใช้ได้สิครับคุณผู้ชมแบบนี้แต่ว่าจอเสียนะครับนี่จอ เป็นรอยตรงนี้เลยครับจอแต่ถ้าเรา ต่อออกทีวีนะครับต่อสายสัญญาณเข้าทีวีแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับผม บังเอิญว่า ผมไปเห็นสายอะไรแปลกๆผมก็จะมักจะซื้อมานะครับเนี่ย ผมซื้อสายเจ้านี่มาครับ S Video นะครับพอดีเลยครับมันมีช่องต่อ S Video ไปต่อออกทีวีแล้วทีวีเครื่องนี้ คุณผู้ชมดูนะครับมี S Video เข้าพอดีเลยนะครับช่อง S Video ผมก็เลย ได้ใช้กล้อง Hi8 ตัวนี้นะครับต่อ เข้ามาตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับกล้องวิดีโอ Hi8 ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวของเก่าเก็บหายากนะครับจาก YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ